ดีครับเมื่อ เมื่อตอนกลางวันผมลองลงโปรแกรม Adobe Illustrator เวอร์ชัน สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นเวอร์ชันตัวล่าสุด ผมก็ยังงงๆกับเครื่องมือ เครื่องไม้เครื่องมือมันอยู่เนาะ ผมก็เลยทำแล้วก็ค้างๆติดๆไว้ พอดีก็ได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมาก่อนที่จะมาอัด อัดวิดีโอนี้นะครับ ที่ตัวจอ นี้ก่อน โปรแกรมดั้งเดิมตัวหน้าตา ผมจะมาดีไซน์ออกแบบตัวเนี้ยครับ ตัดทอน ออกมาว่าผมใช้ฟอร์มอะไรสร้างแล้วก็ตัดทอนอย่างเงี้ย งานงานมันเป็นลักษณะเจาะขาวลงไปนะครับดูดูจากพื้นเทานี่ก็ได้ เห็นไหมครับพื้นเทามันก็จะเห็น ลักษณะงานเจาะลงไป เนี่ย ผมจะมาสร้างแต่ผมจะไปใช้โปรแกรม Adobe Illustrator สองพันยี่สิบ นะครับ ในการสร้าง มาสร้างกันเลย เปิดหน้าตามันขึ้นมามันจะเป็นนี้ ค่าค่าดั้งเดิมเลยครับ เนาะ มันยังไม่มีอะไร เราก็สร้าง new ขึ้นมาให้มันก่อน ไปที่ new มันจะมีหมวดต่างๆ ให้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 เลือก ให้เลือกนะ mobile web print film video อะไรพวกนี้ครับ art ผมเข้ามาผมยังงงเลยทีแรกนะ แต่โอเคไม่เป็นไร เพราะถ้ามีพื้นฐานอยู่บ้างก็ได้ ก็ก็เห็นว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง อ่าเขาเรียกอะไร ไม่มีอะไรที่ ที่งงมากนักหรอก เข้ามาก็จะเจอรูปแบบที่เขาทำ เพื่อให้ง่ายในการทำงานมากขึ้น นะ แต่เข้ามาแรกๆอาจจะงงหน่อย อ่า เข้ามาผมผมเซตกระดาษผมชอบเป็น เอ สาม ไปที่หมวดปริ้นนะครับ ปริ้นปริ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่างานสิ่งพิมพ์อ่ะ เวลา artwork ไปทำอ่ะ มันมันจะเป็นงานพิมพ์ของผมเป็นส่วนใหญ่ พิมพ์ inkjet อะไรพวกนี้ครับ อ่า ผมก็เลยตั้งในหมวดนี้ ค่า ค่าแล้วแต่เรา แต่ส่วนใหญ่ผมจะตั้งเป็นพิกเซลให้ลูกค้าก่อน แต่ถ้าเป็นไซส์จริงตั้งตาม หน่วยมันได้เลยนะ อันนี้ผม ผมต้องการแค่พิกเซลนะ ไม่ไม่ได้ไฟล์ใหญ่มาก เป็นกระดาษแนวนอนคลิกตรงนี้ อ่า โหมดสีเนี่ยมันมันให้เป็นในนี้อยู่แล้ว setting มอลองดูก็ได้ ช้านิดนึง ที่ โหมดปริ้นมันก็จะเป็น ซี เอ็ม วาย เค ให้อยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอเช็คหน่อย อ่า เห็นไหมครับ โหมด ซี เอ็ม วาย เค เนี่ย ตามค่าที่เราตั้ง โอเค แล้วก็ตามนี้ ยืนยันไป create ไป ครับ หน้านี้หายไป นี่ก็จะมาสู่หน้างานละ เครื่องไม้เครื่องมือจอก็จะดูดำๆหน่อยเนาะ แต่มันตั้งได้นะ พวกนี้ผมผมยังไม่ได้ตั้ง ผมเอาค่าพื้นฐานมันนี่แหละ อืม ทีนี้ผมจะสร้างจาก เลือกตัวสี่เหลี่ยมเนาะ มันจะมีซ่อนอยู่เนี่ย พวกนี้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย ผมเลือกวงกลม ผมสร้างเส้นให้มันก่อน ผมไม่เอานอน ผมเอาแต่เส้นนะ ผมไม่เอา fill นะ เอาตัวนี้ ไอ option แล้วก็ shift option มันจะออกมาจากศูนย์กลางนะครับปึ๊บ ผมได้วงนี้ กลางๆหน่อย point stroke โอเค อยู่ตรงนี้ เพิ่ม ผมน่าจะเอาประมาณยี่สิบป่ะยี่ ยี่ห้ายี่หกเนี่ยแหละ ประมาณนี้อ่ะผมเอายี่ห้านะ ได้ลูกศรดำเลื่อนดูก็ได้ นี้ผมจะก๊อปมันมาอีกชิ้นหนึ่ง ปึ๊บมันจะ snap กันดีนะปึ๊บอ่ะเอาให้มันตรงกลาง Command Y ดูก็ได้ครับเห็นไหมกากบาทตรงเนี้ยลากปุ๊บมันมาตรงกลางกันพอดี อืม ผมเริ่มก่อน ผมจะทำตัวไหนก่อน อ่าตัว ตัว D ก่อนแล้วกัน ตัว D ตัว D ผมมาอย่างนี้ แล้วมันก็จะมาตัดตัดตรงตรงฐาน ผมทิ้งตรงนี้ไป ผมเอาปากกา ไปเริ่มที่จุดที่มันทิ้งไปเนี่ยนะ อ่าแล้วลากก็ shift หน่อยก็ได้ครับ shift ให้มัน snap กับตัวเส้น โค้งๆหน่อยโอเค นี่ แล้วก็มาปิด อันนี้เป็นเส้นปิดของมันแล้วนะครับ ตัว D นี่ ส่วนตัว G ผมก็ตัดมันเลย ตัว G เนี่ย ผมอยากให้มัน จริงๆมันเป็นชิ้นงานเดียวกันนะนะ มันคือเอานี่มากลับกันได้ แต่ผมไม่กลับ ผมก็ทำวิธีนั้นแหละ อ่ะ เหมือนกัน เหมือนกัน ปึ๊บ อ่า ไหม ปึ๊บ อ๋อ ตัวนี้ผมไม่เชื่อม โทษที ผมเอาแค่นี้ ตัว G ผมลืมไป มันต้องมี มีมาตรงนี้ เดี๋ยวกันนะครับ คลิกไม่โดนมัน อืม ไม่โดนอยู่ดี ถ้าไม่โดน จริงๆต้องให้มันเชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวผมล็อกตัวนี้กันนะ ประมาณสองไปเลย เผื่อมันโดน อ่ะ มันต้องขึ้นอย่างนี้ ขีดขีดตรงตรงตรง ตรงปากกาครับ เนี่ย พอถ้ามันเชื่อมกันเนี่ย จุดลากต่อไปมันจะเป็นเส้นเดียวกัน โอเค ใช่ไหมครับ เมื่อกี้นี้ผมคลิกไม่ถูกมัน โอเค เครื่องไม้เครื่องมือผมก็ว่ามันแปลกๆไปมันมันมันยังไม่คุ้นนะครับ อ่าพอได้อย่างนี้ มองออกยังเป็น G กับ D ยังเนาะ พอดีมันยังอ่าล็อกปลดล็อกก่อน มันยังไม่ได้ถูก ผมเปลี่ยนสีให้ ให้ให้ดูเลยก็ได้ color color อ่า swatch ขึ้นมาดีกว่าเอาค่า ค่าที่เป็น swatch นี่อ่าคลิกคลิกที่สีส้ม ส้มแรงๆหน่อยกัน ส้มดำอ่า มันได้งี้อ่าก็จะเห็นแล้วว่ามัน ทีนี้ผมอยากจะตัดให้มันไขว้กัน ผมทำยังไง ผมจะ outline stroke มัน ก่อน เพื่อจะ offset มันนะ path outline stroke นะ ไหมมันไม่เป็น stroke แล้วนะ มันเป็น fill แล้วนะ นะครับ สังเกตที่ fill ก็ได้ไปคลิกที่มัน ไหมมันจะเป็น fill ไปแล้ว ครับ นี้ผมมา offset มัน path นะครับ ตัวนี้นะ offset path คลิก มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้ ค่า อ่า มันให้มาสิบเนาะ แล้วแต่เรานะ ตั้งให้มัน offset ออกไปเท่าไหร่ offset คือการให้มันออกไปด้านด้านนอกอะ่ะ ถ้าเป็นบวกอะ่ะ มันจะออกไปด้านนอก แต่ถ้าเป็นลบค่าลบมันจะเข้ามาด้านในเห็นไหมครับ เส้นมันจะวิ่งเข้ามาด้านใน ถ้าเป็นลบนะ แต่ถ้าเป็นบวกมันจะออกไปข้างนอก อ่า โดย โดยที่ โดยรอบของวัตถุเดิมครับ เท่าเท่ากันในระยะระยะเท่ากัน อ่าผมเอาสิบแล้วกัน ผมโอเค นี้เส้นมันกวนถูกไหม ผมไม่เอาเส้น ผม ผม ผมไม่อยากให้มันเป็น fill ผมก็สั่ง none ไป เห็นไหมผม ผมสั่ง none แล้วนะ ทีนี้ผมเลือกมันทั้งหมด เพื่อผมจะเอาไอ้ offset พวกเนี้ยมาตัดมัน ไปในตัวเลย อ่ะ ผมมาที่เครื่องมือนี้เลือกมันทั้งหมดนะครับ เลือกมันใช้ลูกศรดำเลือก ไปที่ Object เนาะ Light Paint เนี่ยครับ อ่ะแล้วก็เลือก Mask ตัวแรกนะครับปึ๊บ อ่ะ ผมกลับไปทีนะ อ่ะ Command Z เลือกมัน ใช้ Option อ่า Command Option Shift แล้วก็ X ก็ได้นะครับ อ่า เห็นไหม มันคือคำสั่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ใช้คีย์ลัด นะครับ ทีนี้ เมื่อกลางวันอ่ะ ผมหาตัวที่มันมาตัดเนี่ยไม่เจอ ผมแต่ก่อนมันเคยซ่อนอยู่ในเครื่องมือนี้ ตัวนี้ เนี่ยเราคลิกไว้มันจะมีซ่อนอยู่ ถ้าเป็น C ซี เอส version ที่ผมใช้ปัจจุบัน อ่า ซี เอส หก ที่ใช้มานานแล้วครับ มันซ่อนอยู่ในนี้ครับ อ่าเรามาเมาส์ไปคลิกนะ เห็นไหมมันจะขึ้นมาสามตัวเนี่ย มันเลือกตัวที่สองผมหาตัวเนี้ยไม่เจอ เออผมก็เลยหยุดงานไว้ก่อนผมก็เลยมาทำให้ใหม่ ทำใหม่ กลับมาที่ตัวนี้สองพันยี่สิบนะสองพันยี่สิบคือตัวดำๆนี่หน้าจอ ไอ้เครื่องมือเนี้ยมันหายไปไหน มันจริงๆมันอยู่ในนี้มันไม่ได้หายไปไหนมันซ่อนอยู่ในนี้เต็มเลยเห็นไหมครับคลิกมันไอ้ตัวตรงจุดไข่ปลาสามจุดเนี่ยนะ อืม มันคือตัวมันซ่อนอยู่ในนี้เนี่ยคือตัวนี้โอ้ผมหาอยู่ตั้งนาน อ๋อมันมีปุ่มนี้ในเครื่องมือซ่อนมา หรือเราก็คลิกตัวตัว K ในคีย์บอร์ดก็ได้นะมันจะขึ้นมาลองดู ปึ๊บเห็นไหมมันจะขึ้นสัญลักษณ์เนี่ยแล้วมันจะมาปรากฏให้เราเห็นอยู่ตรงนี้อ่า ทีนี้ ตอนนี้ค่าค่า fill มันเป็น none อยู่ใช่ไหมผมต้องการที่จะเจาะลงไปผมคือผมไม่ใส่สีให้มันนะเครื่องมือเนี้ยถ้าเราใส่ light paint ไปแล้วเราจะเทสีอะไรลงไปก็ได้นะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันแวบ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 เนี่ยคือเส้นที่มันตัดกันอยู่เนี่ยเราเทสีอะไรลงไปก็ได้ แต่แต่เนี่ยผมไม่เทไงผมจะสั่ง none โอเค ผมก็คลิกที่จุดที่ผมจะตัดนี่คลิกนี่ปึ๊บ ตัว D ให้มันอยู่ข้างล่างไหม อ่าไม่เนี่ยเร่งดีๆอ่าเนี่ย ส่วนตัวนี้ก็ให้มันเป็นสีดำไปทีนี้สีดำไปเปลี่ยนไงอ่าลองเลื่อนเมาส์เมาส์ไอไม่ใช่คีย์บอร์ด ลูกลูกศรหัวซ้ายขวานะครับ ที่ลองเลื่อนดูนะซ้ายขวาบนล่างก็ได้ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีมันจะวิบวับเปลี่ยนสีอ่ะ อ่าผมเอาสีดำผมก็หยอดตรงนี้ อืม เลื่อนไปเรื่อยๆมันจะมีมันมีจะมีอ่ามันจะเปลี่ยนไปตาม มันจะเล็กๆหน่อยสังเกตดีๆนะ เห็นไหมผมได้ตัวนี้แหละ ได้ได้อย่างนี้ อ่ะผมวางบนพื้นเทาให้ดูนะ เห็นไหมงานมันจะเจาะลงไปเห็นพื้นเทา เพราะผมไม่ได้ใส่อะไรสีให้มันผมสั่งนอนให้มันใช่ไหม อ่าวัตถุประสงค์ผมต้องการอย่างนี้ อ่ะนอนแซดกลับมา มันมีรายละเอียดนิดนึงนะเห็นไหมเส้นที่ตัดกันอยู่เนี่ยผมก็ ใช้เครื่องมือเดิม เห็นไหมมันหายไป มันหายไปไหนก็ K ขึ้นมา อ่ะ K มันกลับมาคลิกที่ตัว K นะถ้าไม่เจอจริงไปไล่ดูในนี้ ไล่ดูในนี้อ่าครั้งแรกผมงงมากเลยมันอยู่ไหนมันซ่อนอยู่ไหนมันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่อ่ามาคลิกตัวที่มันเกินออกมาเนี่ยให้มันนอนซะ อ่าสีสี สีส้มหายไปแล้ว อืม ทีนี้มันมัน มันยังไม่มันติดไอ เอฟเฟกตัวที่เป็น light paint อยู่นะมันมันยังไม่สมบูรณ์ เราต้อง expand มันก่อนเพื่อให้มัน เป็น อ่าเห็นไหมมันไม่ติดคำสั่งไอ้นี่แหละแต่ชิ้นงานที่มันตัดกันเป็นเส้นเนี่ยเดี๋ยวผม command ไว้ให้ดู อ่า มันจะถูกแยกเป็นชิ้นๆเลยครับ อ่า อะไรที่ตัดอยู่เนี่ย มัน มันจะถูกแยกเป็นชิ้นๆนะ มันยังไม่รวมกันเห็นไหม เห็นไหม เนี่ย แยก แยกกันอยู่เลยเนี่ย เนี่ย อะไรที่ตัดอยู่อ่ะ มัน มันแยกกัน ถ้าเราคอม อ่า เอ็กผ่านมาแล้วนะ แล้วก็ Command Y กลับมา อย่างหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ เนี่ย ไอ้เครื่องมือนี้หายไปอีกแล้ว กระทาที่ ที่ ที่เป็นเลือกสีอ่ะ <laughs> ผมก็ต้องมาไล่หา เอ่อ นี่มันคือตัวนี้ Y อ่า นี่ผมจะใช้ตัวนี้นะ อ่า คลิก คลิกมันไม่มาอีก อ่ะ เดี๋ยว ผมอ่ะ งงกับมันอยู่ อ่ะ ใช้ตัว Y คลิกแค่แท่นคีย์บอร์ดนะ เป็นภาษาอังกฤษนะ อ่ะ คลิกที่ตัว Y มันจะขึ้นมา เราเข้าไปเลือกมันไม่ได้ ผมว่างงทำไมมันเลือกไม่ได้ เออ สงสัยไหม เอ๊ะ ทำไมมันเลือกไม่ได้อะ อ่า มัน มันมีหลักการคือมันต้องจำตัวเองเนี่ย ชื่อย่อมันเนี่ย แล้วเราก็กดเรียกเครื่องมือนั้นขึ้นมาเอา ผมว่ามันยุ่งยากกว่านะ ยุ่งยากกว่าที่มันเวอร์ชันเดิมมันจะซ่อนไว้อย่างเงี้ย เออ อันเนี้ย อันเนี้ยมันเห็นเลยเนี่ยไง มันโชว์ขึ้นมา เราเห็น เห็นอยู่เลยว่ามันคือเครื่องมือนี้ เห็นไหมครับ อ่ะ ผมลากออกมา เนี่ย มันคือเครื่องมือนี้ แต่เวอร์ชันนี้ มันไปอยู่ตรง เห็นจอผมไหมเนี่ย เออ ผมไม่รู้ว่า เห็นไหม ผมขยับมาตรงนี้หน่อยแล้วกัน เอาเครื่องมือ เดี๋ยว เดี๋ยวพูดไป เดี๋ยวไม่เห็นว่าผมคลิกอะไรเนาะ เออ เนี่ย มันมาซ่อนอยู่ในเนี้ย แล้วก็เรียกมันไม่ได้ด้วย เนี่ย คลิกเลือกมันไม่ได้ ต้องจำชื่อย่อมันแล้วเรียกมันขึ้นมา อ่ะ ผมจะเลือก ผม ผมได้มันแล้วแหละ อืม แล้วถ้าเป็น K อ่ะ เครื่องมือนั้นจะขึ้นมา แต่ถ้าเป็น Y ดูกระทาดูจะมา ดูสี ตะกี้เนี่ยมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอยู่เห็นไหมอ่ะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยผมจะรวมมันนะ ผมเลือกสีส้มทั้งหมด ผมไปที่ Pathfinder เอาตัวแรกคลิกทีหนึ่ง อ่า รวมไปแล้วนะ อ่ะ Command Y ดูก็ได้ เห็นไหม ตัวส้มอ่ะมันรวมกันแล้ว ตัวดำ อ่ะ เลือกสีดำ แล้วก็คลิกตัวแรก ปึ๊บ อ่ะ เอาลายดู เห็นไหม เส้นยุ่งเหยิงนะมันรวมกันหมดแล้ว อืม เพราะผมไม่เอามันไง ผม ผมรวมมันไปเลย ดีกว่าที่ให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่เราใช้คำสั่งนั้นไรเพนในการเทสีเราเอ็กผ่าน แล้วมันตัดกันยุ่งเหยิงเลย ผมก็ใช้วิธีรวมสีโดยใช้เลือกเลือกสีกัน แล้วก็รวมมันเฉพาะสีนะ อันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับ เดี๋ยวทำทำไปอาจจะเดี๋ยวจะเข้าใจเองแหละครับว่ามันยังไง แต่หลักการก็คือให้ให้รู้ว่าเนี่ยอ๋อไอ้นี่เลือกพอมาสั่งแล้วมันเป็นอย่างนี้ เส้นมันตัดเยอะเรารวมกันก็โดยการเลือกสีมันทั้งหมดก็ให้มันรวมกันโดยใช้ Pathfinder เนี่ยนะ เนี่ยผมก็ได้ฟอร์มอย่างนี้แล้ว เห็นไหมอ่ะ ผมก็มาจัดวาง อีกเครื่องมือหนึ่งผมหามันเมื่อกลางวัน เอ่อ ไอตัว artboard <laughs> ไอตัวนี้ อ่า ให้มันเล็งเล็งที่ artboard ตรงกลางละ โอเค เลือกที่ artboard สังเกต สังเกตงานเรานะ เวลาเราไม่ได้เลือกตรง artboard นะ มัน ถ้าเราเลือกอันแรกมันจะ select เฉพาะ เนี่ย มันจะเป็นแกนของมันสมมติวัตถุมันอยู่อย่างนี้ ผมอยากให้มันตรงกับตัวหนังสือ คลิกมัน จึ๊ก อ่ะ มันจะวิ่งเข้าหากันเห็นไหมครับ ก็กรุ๊ปมัน อ่ะ มัน center กันแล้วนะ ทีเนี้ยผมอยากให้มันอยู่ตรงกลางกระดาษ เออ กลางไหมนะ กลางไหมนะ ไม่ ไม่แน่ใจใช่ไหม อ่ะ ไปที่ตัวนี้ กลับมาที่ตัวกระดาษเหมือนเดิมตะกี้นะครับ อ่า มันไปไหน อ่ะ เนี่ย เมื่อกลางวันผมติดตรงนี้แหละ พอผมเลือกมันมันหายอ่ะ อ่า เดี๋ยว เออ มันอยู่นี่ อ่ะ เปลี่ยนมาเป็น artboard เออ มันก็อยู่นี่นะ แต่มันเปลี่ยนหน้าตาผมงง โอเคนี่ ปึ๊บ ไปที่ artboard สังเกตว่า เนี่ย artboard ผมตั้งไว้ไซส์เนี่ย เห็นพื้นขาวๆไหมครับ ผมจะคลิกมันโดยให้มัน center ก็คลิก โดยที่ไปเลือกตรงนี้เป็น artboard แล้วนะ อ่ะ เห็นไหมเนี่ยที่ตรงนี้ผมผมก็เพิ่งรู้กับ เนี่ยแหละ บางทีก็ เออ ใช้ใช้อย่างเดียว ไม่ได้รู้ ส่วนใหญ่จะเล็งเอา เล็ง เล็งเอากับกระดาษ แล้วก็วางให้มันเท่ากับกระดาษอะไรเงี้ยครับ กับหน้างาน อืม อันนี้เป็นที่ข้างในเนี่ย ผมก็เล่นๆดูจับๆดูลองว่า เอ๊ะ มันมีไว้ทำไมอะไรเงี้ยครับ อ่า ก็ได้ ก็ได้ตัวนี้ โอเค นั้นคลิปนี้จบไว้แค่นี้ ผม ผมมาแบ่งปันสั้นๆ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยาวเกินไป เนาะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผลงาน เดี๋ยวมีอะไรจะมาแบ่งปันอย่างเงี้ย สั้นๆให้ดูเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ